ยัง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 ไม่ได้ไป
เอานะครับกดเลยครับกดครับกด
พอแล้วค่ะ ดันดัน
ไม่เชื่อผม โอเคครับปะ ไปครับไป
น้องสอง อ่าน
หัวใจจะวายโอ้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 ย
ค้างไว้เลยกดค้างไว้เลยครับ
โอ้ย โอ้ย
ไป ชะลอครับถ้าอย่าหยุดมันจะหยุดเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองคน
โอ้ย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 สองคน
โอเคครับกดค้างไว้เลยครับ
โอ้ย โอ้ย
ช้าๆหน่อย
โอ้ย โอ้ย
ถ้าขึ้นมอเตอร์สะพานสีดำนะครับปล่อยคันเร่งเลยนะครับ
โอ้ย
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ตอนนี้กดไปก่อนครับกดค้างไว้ก่อนครับให้คันเร่งมันไหลไปก่อนครับ
หัวใจ หัวใจจะวาย โอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้แบกเลยนะ
จริงเหรอ
เออโอ้ย
กระบวนดีเหรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปรากฏว่าลืมถ่ายวิดีโออีหน่อ
ยังสั่นอยู่เลย